สวัสดีรอบดึกครับชาว biker ทุกคนครับวันนี้เราจะมาคุยกันสั้นๆนะครับเป็นคลิปเฉพาะกิจนะฮะจะมาพูดถึงเรื่องราวของ MotoGP ในการฝึกซ้อมรอบ เอฟ พี หนึ่ง นะครับทุกคนฮะโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันที่อาร์เจนตินาสนามที่สามเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมก็ไม่ได้อัปเดตล่าสุดนะครับตารางที่ทุกคนได้เห็นในหน้าชุมชนนั้น เป็นแค่การอัปเดตครั้งแรกนะครับจากนั้นมามันก็มีการอัปเดตครั้งต่อๆมาผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าติดภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะหลงๆลืมๆกันไปขออภัยด้วยนะครับแต่สรุปก็คือในวันนี้ค่ำคืนนี้นะครับซึ่งก็จะมีการฝึกซ้อมอยู่อีกรอบหนึ่งนะครับในเวลาประมาณเกือบเกือบตีสองก็คือ เอฟ พี สอง หลังจากนั้นก็จะไม่มี เอฟ พี สาม เอฟ พี สี่ นะครับคือทุกรุ่นเนี่ยเขาจะปรับไปหมดนะฮะเวลามันจะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยซ้อมกันสี่รอบก็จะเอาแค่สองรอบแล้วก็ qualify กัน คิว หนึ่ง คิว สอง กันไหลยาวเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ปัญหาเรื่องของระบบโลจิสติกในอาร์เจนตินานะครับการขนส่งมีปัญหาหลายคนหลายทีมไม่สามารถที่จะมีอุปกรณ์มีเครื่องมือการทำงานเนี่ย เตรียมตัวได้ทันนะครับดังนั้นเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการตรงนี้นะฮะก็เลย เป็นการที่เรียกว่าบีบนักแข่งบีบทีมงานกันเหลือเกินว่าจะต้องเก็บข้อมูลทีมไหนที่แต่งตัวเตรียมเนื้อเตรียมตัวยัง ไม่เสร็จนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากพอสมควรนะฮะการฝึกซ้อมในรอบแรกนะครับในสนามที่อาร์เจนตินามันก็ดีหน่อยตรงที่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีรุ่นเล็กกับรุ่นกลางเนี่ยคั่นเวลากันไปเลยทำให้ อุณหภูมิจากที่ตอนแรกมันค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ก็วิ่งกันยากเหลือเกินแล้วก็จะมีฝุ่นนะครับที่ปลิวกระจัดกระจายเข้ามาในสนามเนี่ย นั่นก็คือปัญหาของรุ่นโมโตสามนะครับแต่พอมา MotoGP ทุกอย่างก็ดีขึ้นอุณหภูมิสูงสูงขนาดไหนสูงจนทุกคนต้องใช้ยาง hard ลงไปนะครับใน setting ยางที่เป็นพิมพ์นิยมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะเป็น hard หน้าแล้วก็หลัง soft อาจจะมีบางคนเคยเป็น hard หน้าหลัง medium มีนิดหน่อยนะแต่ส่วนมากจะเป็น hard soft แล้วก็ในช่วงของท้ายๆประมาณ สี่ห้า นาทีเนี่ยก็จะกดเวลากันเนี่ยก็จะเอาบางคนก็จะเอายาง soft ๆลงไปกดใช่ไหมฮะเราได้เห็นความยอดเยี่ยมของ Honda ในวันนี้ทั้งสามคันนะครับหนึ่งกับสามคือ Honda หนึ่งคือนาคากามิจาก แอล ซี อาร์ Honda สาม ก็คือ Pol Espargaro จาก Repsol Honda แล้วก็ขั้นด้วยลำดับสองก็คือ Fabio Quartararo ของ Yamaha นะครับเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตวิเคราะห์กันแบบไปแบบรวดเร็วเลยนะฮะแบบว่าอาจจะมีเวลากันได้ไม่เยอะ ใน Honda ในส่วนตัวแล้วผมยังมองว่าพวกเขายังคงจะต้องควานหาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในการฝึกซ้อมในรอบต่อไปเนี่ยดังนั้นผลงานสาม สองคนที่โผล่มาใน top สามเนี่ยยังมองว่ามันเป็นอะไรที่ยังคงอ้างอิงอะไรอะไรได้ไม่มากนะครับต้องรอลุ้นก่อนว่าจะเป็นอย่างไรในอีกประมาณสักสองชั่วโมงข้างหน้านี้เนาะ ของ Yamaha ครับ Yamaha แม้ว่าจะไม่ได้ยืนหนึ่งแต่สังเกตดูว่าแฟบเองก็แถบแดงมาตลอดยืนหัวแถวมาตลอด กับการใช้สูตรเดิมแผนเดิมนะครับสูตรสำเร็จของเจ้าตัวก็คือการทดสอบวิ่ง test แบบ long run นะครับวิ่งกันยาวๆด้วยยางเซตเดียวแล้วเจ้าตัวก็ดันทำผลงานได้ดีด้วย ดังนั้นผมคิดว่า Yamaha เองน่าจะเรียกว่าเป็นทีมที่น่ากลัวโดยเฉพาะฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับในวันแข่งขันจริงเนี่ยน่าจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์อยู่แน่นอนนะครับ มาที่ ดูคาตินะครับดูคาติก็สร้างเซอร์ไพรส์โดยการที่มาโกเบเชกี้นะครับเด็กใหม่ rookie แล้วก็กลายเป็นดูคาติที่ดีที่สุดนะฮะแต่ดีที่สุดเฉพาะเขาแต่คนอื่นเนี่ยยังคงจับต้องไม่ค่อยได้เท่าไหร่ดูคาติเหมือนจะมีปัญหากับอุณหภูมิสูงๆอยู่นะครับดังนั้นก็วัดใจทีมงานทีมช่างในอีกแค่ ไม่นานนี่นะครับว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน เอฟ พี สอง หรือเปล่าอ่านะครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ เค ที เอ็ม แม้ว่าจะทำผลงานได้ไม่ได้ว่าขึ้นหัวแถวแต่ผมกลับรู้สึกว่าพวกเขายังคงน่ากลัวที่สุดในวันที่อุณหภูมิ track มันสูงในวันที่ใส่ยาง hard ครับดังนั้น เค ที เอ็ม ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าทั้งสองคนมีลุ้นแน่นอนฮะ มาที่ซูซูกินะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมมองว่าศักยภาพพอๆกับ Yamaha นะครับอาจจะ ไม่ค่อยดีงามสักเท่าไหร่นัก แต่พอในการแบบว่าวิ่งกันยาวๆเนี่ยพวกเขาน่าจะเป็นทีมที่แย่งขึ้นมาแย่งโพเดียมได้ อาเร็กลินยังคงเป็นตัวที่จะสอดแทรกได้แน่นอนนะครับดังนั้นก็จับตาดูให้ดีกันเนาะ มาในส่วนของอาพิเลียครับอาพิเลีย ในสนามนี้ค่อนข้างที่จะว้าวทั้งสองคนปกติเราจะเห็นแต่ สี่หนึ่ง นะครับอาริสเกสปาโรเนี่ยโผล่ขึ้นมาแต่คราวนี้กลายเป็นว่าท็อปกันมาร์ควินยาเลสก็ต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ตั้งแต่การฝึกซ้อมช่วงแรกๆกันเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป๋ๆไปบ้างก็ตามแต่เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับสิ่งที่ท็อปกันได้ประกาศไปก่อนนั้นนี้ว่าเขาเริ่มที่จะจูนตัวเองเข้ากับ ไอ เอส จี พี ยี่สิบสอง ได้แล้วเนี่ยเอ๊หรือว่ามันจะเป็นจริงตามนั้นแล้วก็สนามนี้เจ้าตัวเคยชนะด้วยนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยรถ Yamaha วาย แซด ไอ วัน ในตอนนั้นเนาะ อ่ะมีทีมไหนยังไม่ได้เล่านะครับ ดูคาตินี่ยังน่าเป็นห่วงในคนอื่นๆนะฮะแต่ถ้าเป็นน้องใหม่ที่โผล่ขึ้นมาในเบเจกี้เนี่ยผมผมเข้าใจว่ายังคง ยังคงอ้างอิงอะไรยังไม่ได้มากมายนะฮะดังนั้นขอไปแทน เอฟ ซี ของดูคาติกันด้วยเนาะ น้องใหม่นะครับเบเจกี้ก็เป็นคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดรองลงมาก็จะเป็นเรมี่การ์เนอร์ในคันที่ สิบสาม ใช่ไหมครับแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือความผกผันของอุณหภูมินะฮะผมเข้าใจว่าดูคาติเองน่าจะมีปัญหากับยาง hard อยู่พอสมควร ดังนั้นจับตาดูในรอบที่สองนะครับว่าพวกเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไร setting รถหรือว่าจะมีการ เปลี่ยน setting ของยางใหม่หรือเปล่านะครับก็ยังไม่ได้ฟันธงนะครับตอนนี้ถ้าถามว่าทีมที่น่ากลัวที่เท่าที่ผมมองดูเนี่ยผมผมมองเห็น เค ที เอ็ม นะครับที่เรียกว่ามีโอกาสได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะกับสภาพพื้น track ที่มันมีอุณหภูมิสูงแบบนี้แล้วก็ยามาฮ่าก็ยังคงน่ากลัวอยู่แต่ทีมที่ยังคงจะต้องลุ้นนะครับยังคงหายใจหายคอยังไม่คล่องเท่าไหร่แม้จะทำผลงานได้สวยงามมากอย่าง Honda หรือดูคาติอย่างเงี้ยเออนะฮะคนที่ควรมาก็ยังไม่มาเนี่ย อันนี้มันยังจะต้องไปลุ้นจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นอย่างไรกันบ้างนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำงานแบบค่อนข้างที่จะมีเวลาบีบจำกัดแบบนี้เนี่ย มันทำให้การให้ข้อมูลการสื่อสารกันในผิดพลาดกันได้นะครับมารอดูนะฮะว่าทีมไหนนักแข่งคนใดนะครับจะพลาดพลั้งในเรื่องของตรงนี้ แล้วก็ มันอาจจะมีคนที่เรียกว่า อาจจะบอกอาการรถได้เก็บข้อมูลได้เร็วอาจจะมีการสื่อสารกันในทีมได้แม่นยำนะครับนักแข่งทั้งสองคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าทีมคนหนึ่งดีคนหนึ่งไม่ดีเนี่ยบางทีก็ต้องมาไกล่เกลี่ยดูนะครับว่าคนที่ดีเนี่ยดีในใน sector ไหนคนที่ไม่ดีเนี่ยไม่ดีใน sector ไหนอย่างไรกันบ้างนะ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นนะครับว่านาคากามิเองก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีแทบจะทุก sector เลยนะครับที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยมีแต่เพียงฟาบิโอ ควาตาราโรคนเดียวนะครับที่ย่องย่องมาเงียบใน sector ที่สี่เพราะ sector ที่สี่มันจะมีโค้งเยอะประมาณห้าโค้งหกโค้งไงแต่นอกนั้นแฟบไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับดังนั้นก็เลยบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าเขามาคันที่สามใน sector สี่ได้แต่ใน sector อื่นเนี่ยเขาไม่มาเลยแต่ในขณะที่นักแข่งแต่ละคนเนี่ยก็สลับกันมาไงคนนี้มาหนึ่ง สองหายคนนี้มาสอง สามหายคนนี้มาสาม สี่หายประมาณนี้นะครับเลยทำให้แฟบเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้มาสัก sector เลยเนี่ยยังโผล่ขึ้นมาในคันที่สองได้ดังนั้นก็บ่งบอกนะครับว่าการจำลอง long run ที่ผมได้พูดถึงเนี่ยเจ้าตัวก็ยังคง น่ากลัวเสมอนะครับกับการที่ <coughs> กับการที่ทดทดลองทดสอบในการซ้อมในตรงนี้นะครับย้ำนะครับว่าสิบคันแรกในตอนนี้ยังไม่คอยังไม่ confirm นะครับว่าจะเข้า คิว สอง ได้ไหมยังเหลือ เอฟ พี สอง อยู่อีกนะครับประมาณใกล้ๆตีสองก็น่าจะรู้นะครับว่าใครจะหลุดไป คิว หนึ่ง คิว สอง กันแล้วอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆผมไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้เจ้า hard soft มันจะไหวหรือเปล่าอาจจะมีบางคนที่เก็บข้อมูลนะครับอาจจะเอา hard hard ลงไปจับตาดูอาจจะเป็น เค ที เอ็ม ทีมแรกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่ดูอุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นเท่าที่ผมพูดผมคุยอยู่เนี่ยตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่ช่วงของการ qualify ในรุ่นของรุ่นเล็กรุ่นกลางกันแล้วใช่ไหมครับทุกคนโอเคนะครับขออภัยในความไม่สะดวกในการทำคลิปในรูปแบบตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตั้งใจจะไลฟ์สดก็ดึกเกินไปตั้งใจจะอัดคลิปเต็มๆก็มาไม่ได้นะครับมันไม่สะดวกนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยว สายๆพรุ่งนี้ตื่นกันมานะครับถ้าใครที่ดูไม่ทันเราจะทราบผลการ quali เราจะทราบผลการ qualify การออกสตาร์ทเนี่ยประมาณตีสามสี่สิบห้าเกือบเกือบตีสี่ฮะใครอยู่ถึงตรงนั้นได้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่ากันเนาะแต่อย่างไรก็พรุ่งนี้นะครับประมาณสายๆเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าอันดับสตาร์ทเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับทุกคนลากันไปก่อนรักษาสุขภาพด้วยครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ